ทายาทพริกแดงเพศเมียอายุ 2 เดือนนะครับ แดงเข้มจัดๆ ไปตากแดดลูก ไปเบิ้งดิ โดนแดด ดูเวลาออกแดด แดงแป๊ดเลยนะครับ แม่เพื่อนเป็นแดงดำนะครับ นี่แม่เพื่อน นี่คือแม่เป็นแม่สาวนะครับ ผสมเจ้าพริกแดงไปแล้วก็ออกมา ต้องการเบิร์ดเวทน้ำหนักแรกคลอดไม่ใหญ่มากก็ใส่พริกแดงไป แล้วก็ได้สีออกมาด้วยนะครับ คุณอาทิตย์นี้ ลูกของ อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ เป็นลูกผสมเทียมเหมือนกันนะครับ แต่น้ำเชื้อไม่มีแล้ว อันนี้ก็ผสม HP 006 ไปแม่สาวผ่านรอบ 2 เดือนกว่าแล้ว จะ 3 เดือน อันนี้ CY 133 4 เดือน ท้องดิ้นยุบยับยุบยับนะครับ อันนี้ก็ CY 133 เป็นแม่ลูกกันนะครับ อันนี้ก็ผสม CY ก็ผ่านรอบได้ 1 รอบแล้ว ก็ 1 ถ้าท้องก็ประมาณ 1 เดือนเนาะ น่าจะผ่านทั้งคู่แหละ เพราะว่าเพศอะไรก็ถือว่า นี่ครับ เก็บดีหดนะ นี่ แต่แม่เขาตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นคอกที่เขามาดูแลให้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกที่เห็นก็เป็นลูกวัวของเราเนาะ ที่เรามาผสมให้ อันนี้ CY 133 แม่ก็ CY 133 นะครับ อันนี้ลูกเรทบอยจำได้แล้ว น้ำเชื้อบ่มีแล้วนะครับ ฝากไว้สำหรับสายพัฒนานะครับ